ยินข่าวแว่วๆมาว่า ยักษ์โยกพสุธาของเราห่างหายไปจากวงการไม่ได้ไปไหนครับท่านผู้ชมเขามาซุ่มเปิดร้านกาแฟของเขามาจากอำเภอป่าแดด พอขึ้นเนินลงมา มันจะมาเจอถนนที่เขาทำพอดี มันจะอยู่ตรงโค้งนี้พอดีตอนนี้เขากำลังเริ่มทำ ผมก็เดี๋ยวจะแอบไปถามเขาหน่อยว่า เขา จะทิ้งวงการเลยหรือไงหรือว่ายังไง นี่มีละอ่อนน้อยมาคอยต้อนรับหนูชื่ออะไรลูก ฮะ ชื่ออะไรนะ <laughs> นี่มาถึงแล้วครับนี่บรรดาพี่ป้าน้าอาที่ผมเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นคนบ้านเกียงทั้งนั้นเลยแล้วก็
บ้านเกียงทั้งนั้นเลย
บ้านเกียงลุ่มใช่ไหม
มาแล้ว
เมธา ยักษ์โยกพสุธาครับนี่เขามาซุ่มเปิดกาแฟอยู่ตรงนี้โอ้ยวันนี้เป็นวันแรกวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 11 มีนา
11 ครับผม
ที่เราพากันมาเปิดร้านกาแฟ
คนงามไง
<laughs> มาแล้วครับเนี่ยวันแรกที่พวกเรามาเปิดใช่ไหมเมธาขอสัมภาษณ์นิดนึง ทำไมถึงได้ห่างเหินจากวงการบันเทิงไปแล้วหนีแอบซุ่มมาอยู่ที่อำเภอเทิง <laughs> น้องๆก็ถามหา
เขินอยู่
เขินอยู่เขินอยู่โอเคเดี๋ยวรอให้เมธาก็ตอบอีกที
ยังไม่พร้อมเดี๋ยวมันฮะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวเห็นมันเดี๋ยวมัน
เฮ้ยแล้วแม่จกกลับมาแล้วไม่ให้กัน
แม่กับเขา
ไปเก็บกระเป๋าอยู่
เปิดวันนี้เป็นวันแรกเนาะวันที่11มีนา
ใช่ใช่
2564ใช่ไหม <laughs> ดูโดนแซวเลยโดนเจ้าถิ่นแซว <laughs> มาเป็นร้านกาแฟก็ เดี๋ยวผมแอบไปดูข้างหลังดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างปล่อยพี่ๆก็นั่งเล่นก่อนเดี๋ยวนะซุ้มไว้สำหรับนั่งกิน ตอนกลางคืนเนาะสำหรับ บรรยากาศทางเหนือก็รู้อยู่ว่ามันหนาว ก็เอาไว้มานั่ง พบปะเพื่อนฝูง ก็จะมีก่อกองไฟตรงนี้ครับเวลาสุมไฟเวลาหนาว เวลาเขาก็จะเอาฟางมาไว้ตรงนี้แล้วก็ ยังไม่เข้าที่เข้าทางดี เพื่อนผมเขาบอกว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางดีก็โอเคละไม่เป็นไรพามาดูห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขา นี่มันเป็น before เดี๋ยวเรามาดูตอน after แล้วกันว่า วิวทิวทัศน์แล้วทำเลแถวนี้มันจะดียังไง เพราะถ้าเสร็จสมมติว่าผมลง YouTube ไปเนี่ย เดี๋ยวผมปัก เดี๋ยวผมบอกพิกัดอีกทีหนึ่งเนาะ ว่ามันอยู่ที่ไหน ให้ แต่ก็โอเคแหละเราได้รู้ได้เห็นแล้วว่า ยักษ์โยกพระสุธาของเราไม่ได้หลบหนีไปไหนหรอกก็มาแอบซุ่มเปิดร้านกาแฟ ก็กำลังจะเปิดร้านเดี๋ยวเรารอตอนช่วงที่เขาเปิดร้านเป็นจริงเป็นจัง เราค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ครับจากผมเสด็จแดนลำดวนครับ
นะ ดำนะ
นี่อะไรนะ แผ่นมะม่วงเลยนะตากเองกับมือ แล้วก็มาแพ็คให้กับมือ ดู เดี๋ยว อยากจะชิมเดี๋ยวจะเอาไปฝากคนละชิ้นเล็กๆจะไม่ให้ทั้งกล่องนะหวงเพราะว่าคนที่นี่เขาทำกับมือไปกิน มาชิมกับเสดิร์ดเนาะ โอเค
แล้วมาชิมนี่ก็ได้
เอามาชิมเนี่ย
ไร่พญายักษ์เนี่ย
เอามาชิมไร่พญายักษ์นะถ้าใครอยากจะมาชิมมาดูนกยุงมาดูนกยุงมีนกยุงเมื่อเช้าผมเจอนกยุงอยู่ตรงโน้น อยู่ตรงไร่
ใครสนใจ
เดี๋ยว
กล่องละ40 บาท
ไหนตัวนี้นะ
แถมมะม่วง
มะม่วงนี่กล่องละ40นะดูนี่เห็นไหม
ทำสวยนะ
ทำสวยเนาะแล้วก็มันเป็นชิ้นใหญ่ และแล้ว ฟ้าก็มีตาครับรดน้ำของทาง อบต.เขาก็ได้มาลดน้ำเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นขี้ฝุ่น ลดมาทางนี้เยอะๆหน่อยครับ ไม่งั้นขี้ฝุ่นบึมแน่เลยครับถ้าเขาไม่ลดน้ำ นี่ก็มาต้อนรับเพื่อนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเนาะเอาผ้าใหม่มาปู โอ้ วันแรกเนาะเพื่อน มันขลุกขลักเนาะโอ้เนี่ยได้อย่างนี้ก็ถือว่าบุญละ
ไอ้เป็นครบแล้ว โสด ที่โสดนะโสดโสดโสด
ฮะ โอ้ยน้อง <laughs> นะครับท่านผู้ชมผมอยู่กับยักษ์โยกปฏิภาณ ชมสวนอีกแล้ ไม่รู้ว่าจะเห็นหน้าตากันหรือเปล่า แต่ยักษ์เป็นคนขับเพื่อนเมธาผมพามาดูนกยุงแหล่งหนึ่งครับว่านกยุงมันออกไหมแถวนี้ นี่ก็เป็นไร่ของเพื่อนเมธาแอมละ
เออ
นี่เป็นไร่ของใครเพื่อน
ไร่ของอยู่บ้านไม่อยู่มั้งเนี่ยเจ้าของไม่อยู่
นี่เลยจากไร่ตัวมาหน่อยนึงเนาะ เฮ้ยปุ่นเฮ้ยปุ่นหันเยอะ นักขนาดปะ
โอ้ไง
อยู่ตั้งไกลเลยปะ เห็นแล้วครับนกยุงมันอยู่ไกลๆปุ่น อยู่ตรงป่าไผ่ปุ่น มันบังห่มปะ มันกำลังจะลำแพนเนาะ
มันจะไปลำแพน
มันไปแอบแล้ววะ ถ้าจะอันเขาก็ต้องพากันไปแอบ นู่นครับไกลๆนู่นครับนั่นเห็นไหม เห็น มันยังออกมาตัวเดียวอยู่นั่นมันเนาะ มาดักมัน แต่ตามันไว้ถ้ามันได้ยินเสียงรถมันก็หนีเนาะ เราใส่เสื้อสีแสดพร้อม มันก็นึกว่าแต่นั่นมันเข้าตามันว่ะ ตรงม่อนใหม่เนาะ
ครับผม
อ๋อนี่ ตรงม่อนใหม่เนาะ
ครับผม
เรามาดูเขาสร้างโบสถ์เนาะ
เออ
นี่ภายในบริเวณ วัดสำนักสงฆ์ม่อนสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
เยอะคนนี้
สวัสดี
จำได้บอกคนนี้
จำได้จำได้จำได้ จำได้ไข่ก็เนาะเดี๋ยวจำก่อนนึกหน้าก่อน พากันไปพอนกยูงมากำลังสร้างใหม่ฮะยังขาดปัจจัยอยู่หำนักเนาะ
วิทย์ครับ
ก็คือบริเวณที่สร้างวัดวันนี้เนาะก็ ตรงนี้ใช้งบประมาณสร้างน่าจะเยอะอยู่เนาะ
เยอะอยู่ครับ
ต้องยังขาดทุนทรัพย์อยู่เยอะ
ขาดทุนทรัพย์อยู่
อ๋อ แล้ว
ถ้าใครเนี่ย
ถ้าใครสนใจก็
ใจคืออยากจะ
อยากจะมาช่วยทำบุญ
ทำบุญครับผม
กับวัด
เป็นวัดใหม่สูง
เป็นวัดใหม่
การหายากด้วยที่จะสร้างบทสร้างใหม่นะ
ใช่ใช่ก็คือตรงนี้ก็คือ เวลาเรามาที่วัดนี่เส้นทางการเดินทางมานี่มันจะมา ยากมากน้อยแค่ไหนเพื่อน จุดพิกัดตรงนี้คือ
ที่ม่อนใหม่
บ้านม่อนใหม่
วัดม่อนใหม่
อยู่ในเขตอำเภอเทิง
เออเทิง
อำเภอเทิงอยู่ที่ใกล้ๆกับวัดเกียงอะเนาะบ้านเกียงอะเนาะ
บ้านเกียงอยู่บ้านที่บ้านเกียง
อ๋อเป็นบ้านของเมธาเองเนาะ
ใช่
ก็คือหมู่บ้านของเมธา ดีเนาะเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศรายละเอียดของวัดอีกหน่อยนึง
ใช่
เพื่อใครมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมกันทำบุญ
ทำบุญ
เราก็จะได้มาเจอกันที่นี่ไปติดต่อได้
กองครับกองแล้วแต่ก็จะมาลงสร้างเนี่ยสร้างโบสถ์นะ
อ๋อครับผมตามที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะ
ที่หลวงพ่อทันใจเนี่ย
อันนี้หลวงพ่อทันใจ
เฮ้ยหลวงพ่อทันใจ
อุ้ย เทพทันใจนี่
เทพทันใจหายาก
ยากนะ
เดี๋ยว
เพราะว่า
เดี๋ยวเปิด
ไม่เป็นไรไม่ต้องเปิด เพราะว่าตอนช่วงที่กำลังก่อสร้างห้ามเปิด ยังไม่ได้เบิกยังไม่ได้อะไรตอนนี้ผมอยู่กับเมธาเนี่ยเมธาเป็นยักษ์
สวัสดีครับผม เมตยักษ์ครับผมพลบันเทิงทองครับผมยักษ์กิจการจากละครแก้วหน้าม้าแล้วก็ ยักษ์พิโยคพสุธาจากละครจันทร์สุริยคราสครับผมช่องเจ็ดสีครับผมวันนี้มาช่วงนี้มาอยู่บ้านวันนี้
มาอยู่บ้านมาเที่ยวหาเพื่อนเพื่อนเปิดร้าน
ใช่ตอนนี้มีเรื่องไม่นึกว่าจะมาเนี่ย เซอร์ไพรส์ครับวันนี้เพื่อนมาแบบ
มากันแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยกำลังทำกำลังตกแต่งอยู่ปุ๊บอยู่ๆก็รถมาจอดหน้าร้าน เมื่อวานนี้ตกใจมากเลย ตกใจมากเลยดีมากดีใจมากที่เพื่อนได้มา
ไม่เป็นไรเพื่อนแต่ว่าเราขอสูตร
สูตรชา
กาแฟ
กาแฟครับ
ผสมชาเมื่อเช้าเราลองไปชิมดูแล้วเฮ้ยอร่อย
อร่อยนะใช่
ผมจะไปทำเป็นกาแฟสะเดิด
โอ้โหกาแฟสะเดิด
ดีไหม เดี๋ยวผมตั้ง
แล้วแข่งเลยอย่างนี้ต้องแข่งกับกาแฟยักษ์
ได้โอ้ของเพื่อนมีกาแฟยักษ์
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับถ้าใครมาเชียงรายเราก็มาชิมกาแฟยักษ์
กาแฟพญายักษ์ครับ
แล้วที่ตัวผมเองถ้าไปศรีสะเกษผมไปเปิดร้านของผมเล็กๆอยู่ตามทุ่งนานะผมก็จะใช้ชื่อกาแฟสะเดิดห้ามมีใครลอกเลียนแบบผมจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว
โอ้โหจดลิขสิทธิ์ ว่าเราก็แบบ
มีสูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมันแต่ปรับแต่งกันคนละนิดคนละหน่อยเพื่อที่จะเอาใจ
ใช่
ลูกค้าของเรา
ใช่ใช่ใช่ครับผมครับผม
แต่รู้สึกว่า มันได้รสชาติเนาะดี
รสชาติมันหอมมันมีหอมกลมกล่อมแล้วก็เป็นเราชานี่ต้อง ชานี่เป็น
อุบไป พี่ยักษ์ โอ้ยมาทำอะไรเนี่ย
มาเอามะละกอครับผม
โอ้โหนี่ครับมาถึงสวนพี่ยักษ์แล้วครับท่านผู้ชมดูมาเด็ดเอาสดๆเลยครับจากสวนตัวเอง แล้วมีปลูกไว้หลายอย่างเนาะ มีทั้งกล้วยมีทั้งขนุนโอ้มะละกอครับลูกเบ้อเลย ดูนี่ครับ นี่เป็นสวนของพี่ยักษ์เลยนะ โอ้เหมาะครับมีทั้งลำไยมีทั้งอะไรหลายๆอย่าง โอ้นี่มะละกอ โอ้โหมะละกอยักษ์ของเรา เอาใส่รถแล้วก็ไป เอามาเอาที่ละลูกสองลูกเนี่ยเหรอมันจะได้สดใช่ไหม อ๋อเราไม่ได้เอาไปมากครับเพราะว่าสวนอยู่ใกล้ๆตรงที่เราทำกิน
ใช่ครับ1 2
นะเพลงของยักษ์นี่มีเพลงอะไรบ้าง
มี ไอ้หนุ่มมัดแมน
ไอ้หนุ่มมัดแมนทำแทนใครก็ได้อ๋อนี่เรียกเพลงของยักษ์ครับ ไม่รักเพราะใจเจ็บมันขึ้นยังไง
แล้วก็เสียงโทรศัพท์ ไม่รับแต่ใจไม่กล้า
โอ้ยนี่เพลงของยักษ์เนาะ นี่แหละ
ดาวนา
ดาวนาโอเค
สักไตเติ้ลเพลงที่ ตอนเข้าวงการใหม่
ๆไตเติ้ลขอฟังไตเติ้ลหน่อย ไตเติ้ลเพลงของดาวนาว่า เน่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 อุบไปก่อนอุบไปก่อนโอเคแล้วก็เสียงซึงใช่ไหม
ซึงครับผม
โอเค ที่มันมีโฉนดแล้วเนาะ ไม่ได้มาบุกรุกนะครับท่านผู้ชม
5 ไร่ เนี่ยที่สวนที่ 15 ไร่ ที่นาอีก
ตั้งแต่พ่อแม่อยู่กันมาตั้งไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนาะ
ปีแล้ว แล้วก็นั่นอีก 8 ไร่นาของนา สวนอีก 15 ไร่
ผู้ชมครับ นี่ผมสะเดิดแดนลำดวน ผมมานั่งอยู่ที่ไร่ของยักษ์ เขาเปิดมาได้วันนี้วันที่ 3 แล้ว แต่ทีนี้ผมจะกลับบ้านแล้วเนี่ย ยักษ์เขาบอกว่าเขามีน้ำผึ้งเดือน 5 ขวดไหน <laughs> ขวดไหนที่จะมอบให้เราอ่ะ
นะ
ขวดนี้ โอ้โห คุณผู้ชมดูสิ น้ำผึ้งเดือน 5 เดือน ผมจะต้องเอาไปให้แม่ผมแล้วเนี่ย
กินแล้วอายุวรรณะสุขะพละแข็งแรง แล้วก็อะไรวะ เขาเรียกว่า
ใส่
เป็นมีอะไร
มีอายุยืนหมื่นปีเหรอ โอ้ย แค่ 100 ปีนี่ก็ไม่รู้จะเดินไหว พันๆ ปี ถ้าเอาเก็บไว้อย่างนี้ เก็บไว้ดีกว่า นี่ครับ
ใช่ กินแล้วสุขภาพแข็งแรงด้วยดีเป็นยานะ
เนอะ เนี่ย พี่ๆ ทุกคนอิจฉาผมไหมเนี่ย ถ้าใครจะมาหายักษ์นะ ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งแท้นะ เพื่อนผมไม่เคยหลอกผม
ใช่
แล้วผมก็เดี๋ยวผมไปศรีสะเกษผมจะต้องเตรียมหอมกับกระเทียมไว้ให้เพื่อนผมเหมือนกัน
ขอคันรถบัสก็พอแล้ว
โอ้ พี่เขาบอกว่าขอคันรถบัสพอนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย เราขอบคุณเพื่อนก่อนในน้ำผึ้งตัวนี้นะ จากใจเพื่อน ขอบคุณมากๆ เอ้ย ด้วยมิตรภาพให้อยู่เลย เดี๋ยวสัญญากันไว้ว่าเราจะต้องมีหอมกับกระเทียมมาเชียงราย แล้วพี่สาวของพี่เมธานี่นะ พี่สาวของเขา
กำลังแพ็ค
ทำแพ็คอะไรให้รู้ไหม
แพ็คมะม่วง
อิจฉาผมไหมเนี่ย เนี่ย กำลังแพ็คมะม่วงให้เนี่ย อย่างดีเลย ทำอย่างกับเค้กกล้วยหอมเลย ไอ้ทำอย่างกับขนมเค้กกาแฟอะไรนะ
เค้กกาแฟ
เออเนาะ พี่ ผมนึกว่าแต่พี่จะแพ็คขาย โอ้ ขอบคุณมากๆ นึกว่าแต่เขาจะแพ็คขายนะ ไม่ได้ขายนะ